กราบสบายดี สบายดี สบายดีพี่น้องทุกคนเนาะ ที่ว่าเข้ามาติดตามมุกดาสาวเชียงขวางเด้อ มื้อนี้มุกดามีข่าวดีและก็จะพาทุกคนไปเบิ่งอีกหนึ่งผลสำเร็จน้อยๆของมุกดาเนาะ ซึ่งว่ามุกดาเองเนาะมีโอกาสได้ขึ้นอยู่ที่จอ แอล อี ดี เนาะทุกคนแบบนี้เลย เห็นบ่ <laughs> คือตอนนี้น้องมุกดากำลังมาเวียกแล้วก็กำลังสิเลิกเวียกเนาะสิได้แวะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนำกันเนาะ ซึ่งว่าเป็นการขึ้นจอ แอล อี ดี หรือว่าจอ แอล อี ดี ครั้งแรก ครั้งแรกในชีวิตของมุกดา จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเนาะที่บ่มีหยังเนาะ เกิดมาในครอบครัวชาวไร่ชาวนา แล้วก็มาร่ำเรียนเอามาฝึกฝนเอานะทุกคน แล้วก็ผู้ใหญ่เพิ่นเห็นเนาะ เพิ่นก็เลยให้โอกาสเราได้ไปถ่ายแบบเนาะ แล้วก็ได้ถ่ายโฆษณาของเพิ่น ซึ่งว่าตัวนี้เนาะเป็นโฆษณาของส่วยสาอากร ซึ่งว่าเป็นการ เขาฮ้องว่าเป็นการจ่ายค่าธรรมเนียมทาง หรือว่าจ่ายค่าทางหั้นแหละทุกคนเนาะ จ่ายค่าทางไผที่ว่าใช้รถหั้นนะ สามารถตอนนี้หั้นเพิ่นก็ปรับเป็นมีแอป เอ็ม โอ เอฟ Road Tax แล้วเนาะทุกคน เพิ่นก็ปรับเฮ็ดให้มีอัน มีแอปที่ว่าสามารถชำระค่าธรรมเนียมทางได้แล้วเนาะ บ่ บ่ได้เข้าไปห้องการไปจ่ายเงินสดจั่งซั้นน่ะนะ มันยุ่งยากเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็ปรับเป็นแบบว่ามีแอปพลิเคชันแล้ว เพิ่นก็เลยมีการโฆษณาเนาะทุกคน แล้วเราเองก็ได้แบบว่าถูกเลือกให้ไปถ่ายโฆษณาเนาะ มันเป็นอิหยังที่ภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตเลยเนาะทุกคน มาถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ จักหน่อยมุกดาออกไปเราก็จะไปเห็นเนาะ ซึ่งว่ามันจะอยู่แคม อ่า มันอยู่ใจ ใจกลางตัวเมืองเลยเนาะ อยู่ที่บ้านธาตุหลวง อยู่แถวธาตุหลวงเด้อทุกคน อยู่ค้อยโพนเค็ง สี่แยกโพนเค็งเนาะทุกคนเนาะ อยู่ใจกลางตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน ตัวนี้มันก็เป็นแอปที่ว่าเขาเจ้าสร้างวิดีโอสร้างโฆษณาเพื่อให้พ่อแม่ประชาชนได้ ได้รู้หลายขึ้นเนาะ เพื่อเป็นการจ่ายค่าทางแบบถูกต้อง เพื่อจะมีแบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็มีแบบแผ่นเจียเนาะ จ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ จ่ายแบบเจียก็ได้ คือได้ทุกรูปแบบเลยเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามุกดาจะเป็นแนวใดอยู่เทิงแบบจอ แอล อี ดี นะ อ้าย มันจะคือมุกดาบ่เนาะทุกคนจะจื่อได้บ่เนาะทุกคน เพราะว่าตอนนั้นก็แต่งหน้าเต็มอยู่เนาะทุกคน ก็เลยว่าบางคนก็จื่อบ่ได้ บางคนก็จื่อได้จั่งซี้หั้นนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ประมาณ สิบสี่โมงแล้วเนาะ คลิปนี้ออกก็ประมาณ สิบแปดโมงเนาะทุกคนเนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้าเบิ่ง เดี๋ยวเราไปตามเบิ่งนำกันเลย
ตอนนี้มุกดาก็มาอยู่ที่สี่แยกค้อยโพนเค็งแล้วทุกคน อันนี้เป็นสี่แยกอยู่แถวโพนเค็ง ไปทางด้านหน้าก็เป็นประตูไซเนาะ มาทางด้านหลังก็เป็นทางไปดงโดกก็คือทาง สิบสาม ใต้เนาะทุกคน มุกดาก็มานั่งถ่ายอยู่นี่เนาะทุกคน รถก็หลายหลายเพราะว่าเป็นชั่วโมงเลิกเวียกแน่นะทุกคน ก็ตั้งใจมาถ่ายทุกคนเบิ่งเนาะ เราก็รอลุ้นนำกันว่าเราจะโผล่ออกมาตอนใดเนาะ ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเนาะทุกคน คลิปวิดีโอนี้จะเอาไว้เบิ่งใน ห้าหก ปีข้างหน้าเนาะทุกคนเนาะ นี่เบิ่งนำกันเลย ปานใดสิฮอดคิวเฮาออกมาเนาะ เนาะ ก็รอลุ้นอยู่ ช่วงนี้พอดีเป็นช่วงที่ว่าพ่อแม่ประชาชนเลิกเวียกเลิกการเนาะ รถก็หลาย อ้าย มาแล้วทุกคน นี่เห็นบ่ทุกคน ถึงว่าจะเป็นแบบว่าตัวน้อยๆสินะเนาะทุกคน แต่ก็แบบว่าภาคภูมิใจครั้งแรกในชีวิตที่ได้ขึ้นเนาะ แต่ก่อนกะเบิ่ง เบิ่งอยู่โทรทัศน์ เบิ่งอยู่อันนั้นเนาะ ขี่รถตามทางหั้นนะ ก็แบบว่าก็แอบแบบว่าคิดหั้นนะเนาะทุกคนเนาะ แต่ตอนนี้ก็แบบว่าดีใจสุดๆเลย ถ่ายไว้เป็นที่ระลึกเลย นี่ เฮาถ่าอีกรอบสองเนาะทุกคน <laughs> ไปยืนถ่าแท้ว่าเนาะ แต่ว่าอันรถก็หลายหลายหั้นนะ อันนี้ก็มีทั้งเป๊ปซี่นำเนาะ มีทั้งเป๊ปซี่ มีทั้งประกันภัย มีอิหยังหลายๆอย่างเนาะทุกคน ก็รอลุ้นต่ออีกแล้ว เฮาเบิ่งสองรอบเนาะทุกคน เบิ่งนำกันเด้อ ตอนนี้ก็แม่นเปิดโตศูนย์การตลาดตัวนี้นะ อ้าว โทรศัพท์เป็นมัวแน่ สิฮอดคิวเฮาแล้วแต่มัวๆนี่ มุกดาถ่ายอยู่ไกลๆ มุกดาซูมเอาเนาะทุกคน เย้ สิฮอดแล้ว อันนี้ก็เป็นธนาคารอินโดไชน่า คือแต่ละแบรนด์ที่ว่ามาขึ้นเนาะ เพิ่นก็เป็นแบรนด์ชั้นนำทั้งนั้นเลยเนาะทุกคน ทั้งแบรนด์ของคนลาว คนต่างประเทศแบบนี้หั้นนะ แต่ว่าเป็นแบรนด์คุณภาพที่ว่าอันเพิ่นเอามาขึ้นเนาะทุกคนเนาะ ทั้งวิดีโอทั้งอิหยังก็ต้องได้แบบว่าผ่านมาตรฐานอิหยังต่างๆ ตัวนี้แม่นอยู่ที่สี่แยกค้อยโพนเค็งเด้อทุกคน เห็นบ่ โตเป็นเสาสูงๆ ตัวนั้นเป็นอันโทรภาพ แต่ว่าบ่แม่นอันโทรภาพที่ว่ามุกดาเฮ็ดอยู่เนาะ จะเป็นโทรภาพกองทัพ วิทยุโทรภาพกองทัพตัวนั้นนะ แล้วขึ้นไปหน้อยหนึ่งก็สิเป็นอัน อันนั้นแล้ว สิเป็นสวนประตูไซที่ว่าทุกคนมานี่ต้องได้มาเที่ยวเนาะ ประตูไซก็ได้ เย้ ทุกคนสิฮอดเฮาแล้ว ปานใดสิฮอดเนาะ มุกดาก็รอลุ้นไป <laughs> แต่ว่ามายืนอยู่แคมทางก็ม่วนอีกแบบหนึ่งเนาะ มันเป็นอิหยังที่แบบว่ารถก็หลายหลาย แต่เฮาก็มายืนอยู่หั้นนะทุกคน เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเด้ เฮาก็มาถ่ายไว้เนาะทุกคน เฮาอยู่บ้านนอกเนาะ ก่อนที่ว่าจิได้แบบว่าขึ้นแบบนี้เนาะทุกคน มุกดาก็สิถ่ายไว้ให้แม่เบิ่งนำเนาะทุกคนเนาะ ไว้เบิ่งตอนอายุที่เฮาแบบ เออ สี่สิบห้าสิบปีสินะเนาะทุกคน อ้าย โอ้ ยังบ่แม่นเทื่อเนาะทุกคน ตอนนี้ยังเป็นโซกสามชั้นอยู่ อันนี้ก็เป็นทางธนาคารเนาะทุกคน เฮาก็รอไปนำกันเด้อพี่น้องเนาะ โอ้ลมกัน พี่น้องคนใดที่ว่าอยากให้มุกดาเฮ็ดคลิปแบบใดเนาะ คอมเมนต์ให้มุกดาแหน่เด้อ ช่วงนี้มุกดากะเวียกงานก็หลายหลายเนาะทุกคน บ่ค่อยได้มีเวลามาเฮ็ดคลิปให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเป็นประจำจักหน้อยเทื่อเนาะ โอ้ย ปานใดสิฮอดเฮา ถ้ามาດົນแล้วเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็แม่นเพิ่นจะขายเครื่องแคมฮอดแล้วทุกคนนี่ ฮอดแล้วฮอดแล้วนี่ขึ้นมาแล้ว เย้เป็นแนวใดแน่ โอ้ยสะออนตัวเองเนาะเป็นตัวน้อยๆ
นี่คือสิ่งที่ว่าน่าตื่นเต้นที่สุดในชีวิตของมุกดาบ่คิดบ่ฝันว่ามันจะเกิดขึ้นในตอนที่ว่า เฮาอายุ <laughs> อายุหลายแล้วอะนะก็บ่หลายเนาะอายุครึ่งซาวปีปลายเนาะทุกคนบ่คิดบ่ฝันว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นกับเฮาเนาะก็คือการได้ขึ้นจอ แอล อี ดี อยู่สี่แยกใจกลางตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์นี่คือความภาคภูมิใจที่สุดเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งใกล้ๆนำกันเนาะมุกดาอยากเอาเสื่อเอาสาดอีหยังมาเบิ่งมานั่งเบิ่งตัวเองอะนะทุกคนมันเป็นอีหยังที่แบบ ภูมิใจที่สุดเลยเนาะ เป็นความฝันที่เราบ่กล้าฝันแล้วมื้อนี้มันเป็นจริงอะเนาะทุกคนแบบภูมิใจแฮงเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนี่อยู่ฟากนี้ทุกคนนี่ก็สิเป็นทางไป ประตูไซเนาะฟากนั้นก็จะเป็นทางไปตึกที่ว่าสูงที่สุดอยู่ในประเทศลาวเนาะทุกคนแล้วเขาจะอยู่ใจกลางเนาะจอ แอล อี ดี ที่ว่าขึ้นมาจะอยู่ใจกลางเลยทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน นี่ก็จะเป็นจอ แอล อี ดี เนาะที่ว่าอยู่ใจกลางตัวเมืองนครหลวง เด้ เขาถ่ายไกลบ่ได้เนาะพี่น้อง นี่ทุกคนใกล้จะฮอดโฆษณาของมุกดาแล้ว ฮอดแล้วทุกคน โอ้ ทุกคนเนาะดังที่ว่ามุกดาถ่ายทุกคนเบิ่งเด้อเป็นกำลังใจให้มุกดาเลยเด้อทุกคนคลิปนี้มุกดาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายดีใจ